อุ้ยนั่นไง เอาละเอาละเอาละ มา เห็นชาวบ้านบอกว่าชะโดชุมครับที่นี่จะลุยซะหน่อย เอาละ ลองดูซิว่าจะมีชะโดหรือปลาชะเด โอเค อ่ะไม่ได้กินนานแล้ว ลองดู กุ๊ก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  กุ๊ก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  เอาละ นี่เป็นห้วยนะครับ โอเค อุ้ยนั่นไง เอาละเอาละสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ จ่าบอยเจบีครับผม
ผมไรเฟิลครับ
วันนี้นะครับนี่เลย เมนูเด็ดนะปลาซิวเอ้ยไม่ใช่ปลาชะโด โดโอโอโอนี่เลยครับหิวอยากกินอะไรก็หิวก็กินครับไปห้วย เหนียว อ่ะมีข้าวครับผู้ใหญ่จะกินข้าวมาลูกมาไม่รอช้าแล้ว วันนี้ เรามากินเฮ้ย
ตกใจ
มากินข้าวมา มาเร็ว กินข้าวเร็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 วอ่ะ อ่ะมองอีก อ่ะกินครับพี่น้องกิน นี่เร็วลูกอ่ะเอาเนื้อเนื้อเลย นี่ครับตัวไม่ใช่น้อยครับตัว น่าจะโลกว่าได้มั้งเนี่ย นี่ก็ ปลาร้าครับตำเอง โอ้โหวันนี้มากิน ท่ามกลางเขาดินครับผม <laughs> เดี๋ยวว่า ย่างทุกมา ลูกชายผมชื่ออะไร กินได้ไหม
ก็พอกิน
กินได้ครับชายผมชอบข้าวเหนียว น้ำเหนียวมากครับแรงแป๊ดเลย อุ้ยตายแล้ว บ้านกำลังมีพระป่าครับผม ควายก็กินหญ้า คนก็กินข้าว แล้ว เอาพุงไหมลูก
อืม
พุง
อ่า
มันมัน โอ้โหนี่ครับ พุงมันมัน เนื้อพุงกรอบมากเลย คนที่อร่อยพ่อกินเอง อืมกรอบครับผม ฟังเสียง อืมอืม ดูดิเนื้อแดงแป๊ดเลยดูดิ เห็นไหมแดงแป๊ดเลยครับ ที่แดงไม่ไม่ไม่สุกครับ <laughs> อ่าปลาสุกอยู่ อืม เฮ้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 มาแล้วครับ บุญพระป่ามาแล้วครับ หนังกรอบมากครับ เดี๋ยว ฟังฟังฟัง อืม กรอบ ชะโดหนังกรอบ ชะโดแท้นะครับไม่ใช่ปลาช่อนนะครับชะโด อืม เคยกินไหมลูก
ใช่
พ่อก็ไม่เคย
อ่ะ
ครั้งแรกได้กินชะโดแบบตัวเป็นๆแบบนี้นะครับ เคยกินแต่ปลาส้มครับปลาส้มชะโด เขาจะทำเป็นปลาส้มแบบ สับสับสับละเอียด
อืม
ดีนะเป็นเพลงบรรเลงสด ช่วงนี้รับผิดชอบตัวเองครับไม่ไม่ออกไปไหนนะครับอยู่บ้านอยู่ อยู่ที่บ้านเดี๋ยวค่อยเอา ตังไปทำบุญกับเขาเอา รับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับไม่ออกไปไหน เพราะเราก็มา มาไกลครับมาไกล โอ้ครับขบวนผ้าป่ามาครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวไปสมทบด้วยนะครับ เรียนครับผม ตอนนี้อยู่ที่ บ้านบัว ตำบลสันไทรงาม ครับผม อยู่ข้างไร่มะนาว ไป โอ้หลายคันครับหลายคันมีทั้ง นี่ผมไม่ต้องใส่เพลงให้ยาก จ้า ควายกินได้ไหมเนี่ย ไม่กินนี่ของ ไม่กินทิ้งเลย เป็นเพลงพิณบรรเลงนะครับเขาบรรเลงพิณ โอ้เนื้อเนื้อแดงแป๊ดเลยครับ มีขบวนเดินด้วยครับ กองยาวอยู่โน่นโน่นในห้อง
โบกมือเรียก
<laughs> สาวเรียกครับสาว ก็ฝากไปถึงทางบ้านด้วยนะครับ รับผิดชอบสังคมนะครับอย่า ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปไหนไปก็ใส่แมสร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ร่วมกันช่วยกันรับผิดชอบสังคมนะฮะ เราไม่เป็น เราก็ไม่ไปรับนะครับ ถ้าเราเป็นเราก็ไม่ไปแพร่มีสองแบบ เป็นแพร่ไม่เป็นไม่รับนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวขบวนผ่านไปแล้วก็จบคลิปนะครับ ดูไปก่อน อร่อยไหม อร่อยโอเค รู้เรื่อง น้ำเลย นี่ดูลูกน้ำ เครื่องดับ เครื่องปั่นไฟดับ <laughs> สงสัยน้ำมันหมด ชาวบ้านมาเต็มเลยครับผม นี่ครับ ประเพณีนะประเพณีตามหมู่บ้าน ประเพณีดั้งเดิมเขาปกติถ้าไม่มีเหตุการณ์โรคระบาดเนี่ยเขาจะมี สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กันตลอดนะครับ ปีนี้ก็ต้อง safety นะครับ safety ตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับ safe ไม่จำเป็นออกไปไหนลูกก็ อยู่ในบ้าน นอน หิวก็กิน
โอ้ยเผ็ด
ง่วงก็นอน ลูกชายผมพูดเก่งมากครับผม ผมไม่ได้พูดสักคำเลยลูกชายผมพูดคนเดียว <laughs> ไม่ได้ครึ่งพ่อไงแต่คุยกับเพื่อนคุยเก่งมากครับคุยทั้งคืน คุยกับสาวคุยข้ามคืนข้ามวันครับ กับพ่อไม่คุย เนาะเฮ้ยพ่อเสกน้ำมาให้ กินด้วยกันได้ครับพ่ออยู่กับลูกตลอด ก็คนอื่นถ้าไม่รู้จักนะครับไม่จำเป็น ว่าผมอยู่กับลูกตลอด อ่า ใส่น้ำมันหมด เครื่อง โอเค ตอนนี้ก่อนนะลูก จากลาพี่น้องก่อนนะครับพบกันใหม่คลิป คลิปนะครับคลิปเด็กๆ นี่ก็ลูกชายมานั่งครับ มีผลงานเพลง ชื่อเพลงอะไรวะก็จำไม่ได้เพลงอะไร
ยังไม่ได้ <laughs>
ก็คิดถึงป่ะ
ไม่ใช่
เปล่าไม่มีอะไรอืมชื่อเพลง เปล่าไม่มีอะไร ไรเฟิลณัฐพลนะครับฝากด้วยนะครับเป็นเพลง เป็นแรป แรป อาร์ แอนด์ บี นะครับ อืมคำสุดท้าย ไปแล้วน้องเราสวัสดีครับ
ครับ โอเค